ส่วนเขาสีน้ำไม่ได้
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ได้กันอย่างนี้ทักไก่เขาเรื่องนี้ช่องเสี้ยนคุยยังซี่
ค่ะมื้อนี้ก็
เอาก็บอกสั้นนี่ล่ะ
มันค่อยโอเค
มา
สั้นจังไดผู้ติดตามเนี่ยสิ
บ้าน เซียนอุ๋ยนะคะ
ฮอดพันไว้ปานนั้น
เซียนอุ๋ยบาร์เบอร์นะคะมื้อนี้มา
ถือว่าโอเคอยู่ขอบคุณในหลายทาน
เอาเลขเด็ดเลขติด
เออ
เร็วอยู่
เลขคำนวณเลขเซียนอุ๋ยนะคะ
มาในยังแต่ขั้นตอนสิเอาเงินเท่านี้บัด
เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังบรรยากาศของ
ตอนเสียวเงิน
สู้ให้ได้วิวแล้ว
เซียนอุ๋ยนำกันว่างวดนี้เพิ่น
ให้ได้วิวทะลุ 246,000
ได้หยังค่ะท่านผู้ชมได้บนล่าง
ครับเดี๋ยวนี้ 60,000 กว่าแล้วเดี๋ยวนี้
คันมีปัญหาในช่วงนั้นก็ไปปรึกษา
โตใดนะคะ
มาหาเซียนอุ๋ยยายวิดีโอ
หาเซียนอุ๋ย เซียนอุ๋ยให้เลขแม่น
อ่ะโอเคครับ
เข้าบนล่างมันบ่
เอาบนล่างเลยงวดเมื่อกี้
โอ้ยเนาะ
แน่นอนวะ
แน่นอนแน่นอน
ตามต่องวดนี้ตามต่อ มาวัน
ตามต่อเซียนอุ๋ยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่นตัดผมให้ลูกค้าก่อน
แล้ว ได้ว่าเซียนอุ๋ยขี่คุย
ค่ะ เพิ่น
เอา คนเฮาบ่คุยไผสิไปรู้
แม่น
ตัดผมให้
แม่นบ่ต้อง
บ่คุย
ลูกค้าก่อนว่าสั้น
คุยต่อคนค่อย
ผู้ใดสิไปรู้เรื่องแม่นบ่
ค่ะค่อยไปฟังนะคะ
อยู่ซื่อๆเป็นใบ้ก็บ่รู้เรื่องกันแล้วแม่นบ่
เซียนอุ๋ยบนล่างมาตัวใด
มันต้องคุยเด้
จังค่อยไปเบิ่งไปฟังนำกัน
วันนี้วิ่งบนเนี่ยมีอยู่สี่ตัววิ่งบนน่ะสี่ตัวงวดนี้
วิ่งบน
ครับ มี7มี8มี9มี0
วิ่งบน มี7มี8มี9มี0
แต่เซียนอุ๋ยมั่นใจนี่เซียนอุ๋ยชอบนี่มีอยู่9กับ0
9กับ 0
บน กับล่างเนี่ยมักหา เดี๋ยวอันตัดผมจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิเขียนลงให้
วิ่ง จ้า
เพราะว่าขามันลดหลายค่ะนี่ขี่มอไซค์ลงไปน่ะ
ค่ะให้เซียนอุ๋ยเพิ่นตัดผมให้ลูกค้าก่อน
เห็นกระเจ้ามา
ก็จังค่อย เพิ่นค่อยสิเขียนให้นะคะ
มันกระเจ้าเขาเจ้าถือเลขหลายกระเจ้า
เดี๋ยว
อันนี้เว้าสู่ฟังงวดที่ผ่านมาของเซียนอุ๋ย
ฟันบนล่าง เข้าบนเข้าล่างเลย
เขาทั้งบนเขาทั้งล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่าง
วันนี้ก็ฟันอีกคือเก่าวันนี้
งวดนี้ฟันมาแล้วเดี๋ยวรอ
ฟันอีกคือเก่า
เซียนอุ๋ยเพิ่นตัดผมให้ลูกค้าก่อน แล้วจังค่อยไปฟังนำกันว่าเพิ่นสิฟันหยังมา บนล่าง นี่ก็คืองวดที่ผ่านมาแม่นบ่เซียน
แม่นวันที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้
บน9วิ่ง9วิ่ง0บ่
แม่น
เขาเต็มเต็มเลยเนาะ บนล่าง97 98
วันเมื่อกี้ครับพี่น้องนี่เปี้ยงเปี้ยงเลยนี่ เฮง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 กันทุกคน
เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะ
เขาบนเขาล่างเลยครับนี่
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
97 98
เห็นไหมครับพี่น้องมาใกล้ๆเลยนี่ นี่แหละครับหวย
เซียนอุ๋ย
เซียนอุ๋ยหวยเด็ดหวยดัง
เซียนอุ๋ยหวยเด็ดหวยดังเพิ่นมีช่องเพิ่นแล้วเด้อค่ะ
วันนี้ก็มาอีกคือเก่าแล้วครับงวดนี้ ใส่เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
วันนี้เซียนอุ๋ยจะฟันธงให้อีกนะคะ
ฝากช่องเซียนอุ๋ยน้ำแน่ครับ
ฟันบนฟันล่างมาแม่นๆโลดเซียน
ฝากช่องเซียนอุ๋ยน้ำมาเด้อพี่น้อง
ฟันบนฟันล่างเลย
หม้อโชคเอาลาภน้ำเหล้านี่เอาตัวเด็ดไปฝาก
ไปทำใจฟังบ่ละซื้อบ่ได้เราไปเห็นไก่
ซื้อบ่ได้ก็จำเป็น
มันไกลมือนะ
ใกล้มือแล้ว
ครับ
ใกล้มือแล้วเฮาก็หาแนวทาง
เพราะว่ากันบ่ไกลมันยังยิ่งไปต่างจังหวัดได้อยู่
จ้า
ตอนนี้เซียนอุ๋ยกำลังเรียบเรียง
ตัวที่ผมลงให้นี่จะเป็นชุดอยู่ในชุด12ตัวของอยู่ในช่องเซียนหลุยหวยเด็ดนะครับผมดึงออกมาตัวเน้นๆให้
ประกาศปากไงบ่มีบ่เซียนอุ๋ย ใส่แต่ปากน้อยๆ หาให้แหน่
เอานี่ให้รถเนาะ
ให้ FC มันเห็น
เอาเห็นแดงๆจึงคืงรถ
ครับ
นี่ล่ะ
ฝากช่องเซียนอุ๋ยนำเด้อครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับขอไปเบิ่งให้เล่าแน่นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะเล่านำนะครับบ่ธรรมดาเซียนอุ๋ยพี่น้อง กันกองดีๆรถให้พี่น้องได้ มีโชคมีลาภให้ข้าเจ้าได้
ได้ทุนคืนนะติ
ทุนขึ้นงวดที่ผ่านมา
มีกำไรนำ
บางท่านก็ว่าบ่ได้บางท่านก็ว่าไปติดตามให้แน่ว่าซั่น
อย่าบอกว่าเอาทุนขึ้นนะซื้อว่าหวังว่า
เอากำไร
เอาทั้งหน้าบอกเจ้าโคแล้วว่าแต่อย่าไปเอาทุนขึ้น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ครับ เอาโจโก้รถว่าซั่น
เจ้าโคเลยเต็มกระเป๋าเลยกระเป๋า
เจ้าโก้รถเนาะ
ครับ
สี่ไปคน
เอาให้จังๆแล้วเนาะ
อย่าไปว่าเอาทุนขึ้น
แม่นครับให้มีกำไรหลายๆแล้วเนาะ
ผมแล้ว5 บาทมันก็ซื้อ
ไอ้เดี๋ยวมันบ่เล่นเลข
หรือว่ามีพวกอยู่พวกกินแล้วก็จบเลยอย่าไปหวังอย่าโลภมากอย่าไปหวัง
แม่น
อ่านไปตอนกัน
คันมันได้มันก็ดีคันบ่ได้มันก็
เอาเงิน100 200มันก็เสียหายเงิน บ่โลภบ่โลภแต่แล้วมันก็บ่เสีย บ่ถือหางวดละ300-400สมมุติว่ามันก็ไปหลาย
ก็ลงทุนเบาๆ
งวดละพันนี่ก็ไปหลายหรอก
เบาๆบ่ต้องโลภเบาๆบ่ต้องโลภ
ก็คือแล้วเห็นเขาได้เงินแสนนี่เป็นเขา
ดวงดอก
อันนี้ อันนี้คือแนวทาง
อันนั้นอยู่ที่ดวงเพิ่นดอกผู้เพิ่นได้หลายๆน่ะ
อยู่ที่ดวง
เห็นเขาได้เงินแสนแล้ว
เลขของเซียนอุ๋ยนี่คำนวณไว้แล้วครับเหลือแต่ลงแต่ตัวเลขให้มึงซื่อๆ
ยอด
จ้ะ
ครับมันเป็นจุดเฉพาะสูตรเฉพาะ บทนี้อยู่7ตัวนะครับ7ตัวบนล่างก็1 2 3 4 5 6 6ตัว จะอยู่ในชุด12ตัว ของเลขเซียนอุ๋ยหวยเด็ด กะเซียนอุ๋ยกะกันกล่องมาให้สำหรับคนที่งบน้อยอันนี้
ครับ
ค่ะ
ครับเอาให้เมืองเอา
บ
บนล่าง
นล่าง
บนล่าง
ค่ะนี่เซียนอุ๋ยฟันธงมาแล้วค่ะบนล่าง
เอาพี่นะ
เอาแนวทางพี่น้องเอา
เอาพี่
ไป
ไปเอาออกมา
ผมศีรษะลูกค้าไม่คือเก่า
เซียนอุ๋ยรวยรวยเซียนอุ๋ยบอกว่ารวยรวย
ผู้ได้ถือก็ดีใจนะ
จ้าจ้า
มาบักลามาพี่มานี่
เอาลองส่งเลย
จังหวัดนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ บน 28 40 48 49 59 68 69นะคะ ส่วนล่างค่ะ 45 36 56 37 57แล้วก็58ค่ะท่านผู้ชม
ก่อน
ค่ะนี่ก็คือ
อดใจรอนะครับเดี๋ยวค่อยมาแก้ประมาณโชคพี่น้อง
เลขเซียน อุ๋ยหวยเด็ดหวยดังมันบ่โอ้ยกล่องแอดกับท่านโฟกัสเนาะค่ะ
แนมไป มักชอบก็เอาบ่มักบ่ชอบก็แนมมันก่อน
บนเพิ่นฟันมานะคะเก็ดคู่ค่ะเก็ดคู่เก็ดหาง ก็จะมี28 40 48 49 59 68 69นะคะ ส่วนล่างนะคะ ฟันล่างมา ล่างนี่มี6คู่6หาง ก็จะมี45 36 56 37 57 58ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือแนวทางของเซียนอุ๋ยนะคะเซียนอุ๋ยหวยเด็ดหวยดังค่ะท่านผู้ชม เข้าไปเบิ่งถ้าผู้ใดของใจอีหยังก็เข้าไป เบิ่งไปถามอยู่ในช่องของเพิ่นเด้อค่ะเด้อช่องเซียนอุ๋ยหวยเด็ดหวยดังค่ะซื้อช่องเพิ่น ค่ะนี่ก็ เอาไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อก็เอาไว้ลงทุนถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็ ให้ก็ลองเบิ่ง ค่ะ ที่แนมๆมางวดที่ผ่านมาเนาะเซียนอุ๋ยเพิ่นก็ ฟันบนล่างเขาเต็มๆค่ะ97 98ค่ะก็ขอให้ พี่น้อง สุผู้สุคนนะคะ เล่นอย่างมีสตินะคะ ค่ะไม่ได้มอมเมาให้เล่นการพนันนี่ก็ นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการเสี่ยง ซื้อ นะคะ บนทวนอีกครั้งนะคะบน 28 40 48 49 59 68 69ล่าง 45 36 56 37 57 58คันพี่น้องยังฟังบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อถูกหวยรวยเงินกันสุผู้สุคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ